มันมันมันหลุดแนวรับตรงหนึ่งหกสองศูนย์ลงมาด้วยเพราะงั้น
เออ
ทิศทางระยะสั้นนี่ index เนี่ยตอนนี้ผมว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงระหว่างหาหาฐานฐานของก็การปรับฐานรอบนี้แล้วว่าจะจะหยุดตรงไหนพันตรงตรงพันหกร้อยจุดตรงตรงแนวบวกลบเนี่ยผมว่าก็เป็นแนวรับแนวรับที่ใช้ได้ระดับหนึ่งภาพ
อืม อืม
index หลังจากนี้มันจะเป็นภาพของการดีสุดคือ sideway สร้างฐานสาเหตุหลักๆอย่างที่เราทราบแล้วแหละก็คือว่ามันมาจาก จากเดิมเนี่ยเฟดก็คาดว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแหละมองไปที่ตัว GPSC ที่เป็นโรงไฟฟ้าปัจจัยหลักๆเนี่ยก็ไตรมาสสองเนี่ยก็คาดว่าในส่วนของรายรายได้กำไรก็น่าจะฟื้นตัวเนื่องจากตัวโรงไฟฟ้าตัว Go เอส พี พี ห้าเนี่ยกลับมาเดินเครื่องปกติได้หุ้นเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย วันนี้ผมว่าที่ดูมีดูน่าจะ ราคาดูดูค่อนข้างดีเนี่ยก็จะมองมองไปที่ตัว GPSC ที่เป็นโรงไฟฟ้านะครับ เท่าที่ดูปัจจัยปัจจัยหลักๆเนี่ยก็ไตรมาสสองเนี่ยก็คาดว่า
อ่าอ่า
ในส่วนของรายรายได้กำไรก็น่าจะฟื้นตัวเนื่องจากตัวโรงไฟฟ้าตัว Go เอส พี พี ห้าเนี่ยกลับมาเดินเครื่องปกติได้แล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำที่ไซยบุรีเนี่ยปริมาณน้ำเนี่ยค่อนข้างดีนะครับรวมถึงล่าสุดเนี่ยเขามีดีลนะครับจะทำ เอ็ม แอนด์ เอ ก็คือเข้าไปซื้อโรงไฟฟ้าโซล่าฟาร์มที่อินเดียเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด เมกะวัตต์อ่า หนึ่งจุดเจ็ด
ครับ
พันเมกะวัตต์นะครับก็คาดว่าดีลนี้น่าจะจบในไตรมาสสามแล้วก็วิช่วงต้นปีหน้าก็
ครับ ครับ
ค่ะ
รอในเรื่องของ wind farm ของไต้หวันนะครับแล้วก็ฐานเงินเนี่ยค่อนข้างแน่นเพราะล่าสุดเนี่ยเขา กู้ยืมเงินจากปตท.ก็มา สองหมื่น ล้านก็คงคาดว่าเตรียมเตรียมไว้ในในในกรณีนี้ต้นทุนเงินก็ค่อนข้างถูกด้วยนะครับก็เลยดูว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่มันก็เป็น defensive stock แล้วก็ดูดูพอจะมี story นะครับในแง่ของชาร์ตราคาก็ก็ดูยืนได้ดีนะกลยุทธ์ก็คือสัปดาห์หน้าก็ลองอาจจะมองแนวต้านแนวแถวเจ็ดสิบเจ็ดว่าผ่านได้หรือเปล่าถ้าผ่านได้เนี่ยก็คิดว่าแนวโน้มน่าน่าจะน่าจะดีน่าจะเห็น
ค่ะ
แปลแปลว่าถ้าคุณคิดจะซื้อเนี่ยซื้อ GPSC ได้ถูกไหมฮะ
การปรับตัวขึ้นไปทดสอบ ครับครับ ครับครับครับก็คงเท่าที่เห็นในช่วงวันนี้ดูตัวอื่นแล้วตัวไหนก็ยังเป็นภาพของการปรับฐานลงอยู่
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ตัวหุ้นตัวนี้จะเป็นลักษณะของการยืนยืนได้ยืนลักษณะเริ่มยืนละนะครับก็
ค่ะ อืมค่ะ
เป็น follow buy ไปแล้วกันถ้าผ่านเจ็ดสิบเจ็ดได้ก็หรือว่าถ้าจะซื้อสะสมก็แถวๆเจ็ดสิบห้าแถวแนวรับเขาอ่ะ
ค่ะ
คือ GPSC จะออกหุ้นกู้เนี่ยหรือจะจะเตรียมระดมเงินเกี่ยวกับงานนี้เขาได้ข่าวว่า
ครับ
สองสามหมื่นล้านเลยใช่ไหมสองหมื่นกว่าล้านเลยใช่ไหม
ครับ ครับครับ
ก็คือเตรียมเตรียมเพื่องานนี้ถูกไหมฮะ
คิดว่าน่าน่าจะเอาไว้ในเรื่องของพวกดีล เอ็ม แอนด์ เอ พวกนี้นะครับที่เขาคงจะเพราะว่ามันมันได้เปรียบว่า
อืม
ดี เอ็ม เอ ก็คือซื้อซื้อแล้วก็รับรู้
อืม
รายได้กำไรเข้ามาเลยมัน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 ก็ง่ายในแง่ของการทำ
ค่ะ
performance ของกำไรด้วยนะครับก็คง
อืมค่ะ
เท่าที่เห็น น่าจะเป็นตัวนี้ส่วนหุ้นกลุ่มส่งออกเนี่ยถ้าบาทอ่อนมากๆก็คิดว่าน่าสนใจหลายตัวเหมือนกันนะครับ
มี
ครับ
ก็อิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์จะเล่นถ้าจะเล่นผมว่าก็เก็งกำไรตามไปอ่ะเพราะว่าดูแล้วมันก็
ตัวแนะนำไหมคะค่ะ ค่ะ
fair value แต่ละตัวมันก็ได้เริ่มจะตึงๆละเพียงแต่ว่ามันได้
ค่ะ
sentiment จาก ทางอเมริกาที่ bond yield เขาไม่ขึ้นเท่าไหร่ที่ที่ไม่ขึ้นเนี่ยเข้าใจว่าตอนนี้ในเรื่องของ supply bond ที่จะออกมาขายในอเมริกาตอนนี้มันไม่เยอะ นะครับมันมีการระดมทุนแล้วมันก็ทำให้
ครับ
bond yield เนี่ย ส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ยแต่ bond yield ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่พวกกลุ่มกลุ่มเทคโนโลยีของสหรัฐเท่าวันนี้ก็เลยบวกบวกสวนขึ้นมาก็น่าจับตาดูเหมือนกันเพราะตัว
ครับ
NASDAQ เนี่ยมันทำลักษณะเหมือนเหมือนถ้าผ่านไปได้ก็ดูดูเทรนจะดีแต่ว่าถ้าไม่ผ่านมันก็จะเป็น super top เหมือนกันสำหรับตัว NASDAQ เนี่ยมันแนวต้าน
ค่ะ
NASDAQ แถวหมื่นสี่หมื่นหมื่นหมื่นสี่พันสองร้อยเนี่ยแถวเนี้ย นะครับเมื่อวานนี้ก็ปิดเป็นชาร์ตเขียวถ้าพ้นตรงนี้
อืม
อืม
ได้เนี่ยเทรน NASDAQ ก็ ดูเหมือนจะดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่ผ่านก็ต้องระวังเป็น
ค่ะ
triple top เหมือนกัน นะครับ
ค่ะ
ครับ
พี่อภิชัยคะ
ครับ
ครับ
ถามถามเรื่องค่าเงินบาทหน่อยค่ะว่ามีโอกาสที่จะ
ครับ
คือบาทไทยจะอ่อนไปมากกว่านี้ไหมคะหรือยังไงเอ่ยถ้าดูทิศทางแล้ว
อืมมันถ้าเทรนเทรนถ้าทางแต่พูดถึงทางสหรัฐเขาก็ยังยังไม่ได้ดอกเบี้ยไม่ได้ขึ้นทันทีนะครับมัน
อ่าค่ะ
มันบาทบาทอ่อนช่วงนี้เท่าที่ดูปัจจัยที่นักค้าเงินรายงานเมื่อวานนี้ก็เป็นลักษณะของการเร่งนำเข้าทองคำมากกว่าเลยทำให้บาท บาทอ่อนเร็ว
โอ้ค่ะ
นะครับว่าแต่ถ้าดูในเรื่องของตัวเลขพวกดุลการค้าของเราก็ยังยังเกินดุลอยู่มันก็ไม่ยังไม่น่าจะเป็นแรง
ค่ะ
แรงกดดันให้บาทบาทอ่อนเร็วมากนักนะครับเม็ดเงิน
ค่ะ
ก็ยังไหลเข้ามาซื้อพันธบัตรอย่างวันนี้ต่างชาติก็ซื้อพันธบัตรไทย สองพัน สองพัน กว่าล้านแต่ว่ามันก็ดูทิศทางก็อยู่ในเทรนอ่อนแหละไม่ไม่น่าจะอ่อนเร็ว
ค่ะ